เข้ามาถ่ายรูปกับเราได้นะคะ วันนี้ไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะคะ แวะเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะมานี่เลยค่ะ ดูน้องอุ๋งอิ๋งวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งมาที่บูธนะคะ มาทำขนมให้ชิมนะคะ
โทรศัพท์ add ไลน์กับทีมงานได้เลยนะวันนี้ add ไลน์เล่นเกมฟรีนะคะย้ำนะว่าเล่นเกมฟรีค่ะพี่ค่ะวันนี้เพียงแค่หยิบโทรศัพท์มาแล้วสแกน add ไลน์กับทีมงาน เอ็ม ร้อยห้าสิบได้เลย วันนี้เนี่ย
ก่อนก่อน
นี่เลยค่ะเสื้อนะเป็นเสื้อ
มาจ้า
limited
ประกาศขายขายเนี่ยขายเนี่ยขายอะไรดีเนี่ย
ขาย
พี่พี่สแกนเลย
ก็แบบว่าเมื่อกี้ว่าจะไหนก็ได้เอา
สแกนแล้ว
เร่งเข้ามาเร่งเข้ามามาซื้อมาขาย
อะไรดีครับ
อะไรดีมีเด้อจ้าเด้อ มาเบิ่งพอนนท์เด้อจ้า
เย็นทุกขวดเย็นหนึ่งขวดแข็ง ขวดหนึ่งบอกไม่บอก สองขวดเลย
อันนี้
สองขวดเลยคุณพี่เผื่อพรุ่งนี้เช้าด้วย
บ๊ายบายพ่อ
อันนี้ร้องเพลงไหม
ภารกิจขายออกแล้วผมก็มาซื้อที่เรา มี ขายยาไหม
นะเพื่อนหนูเด้อจ้า
คุณแม่มีโทรศัพท์ไหมจ้า add ไลน์แจกพริกแกงจ้า add ไลน์แจกพริกแกง
เข้ามาแล้วนะครับมาลุ้นของรางวัลได้เลยนะครับเล่นเกมกับเราวันนี้เราแจกสาวอร่อยดีไปเลยนะครับ
เอาไปเฝ้าบ้านได้เลยค่ะช่วงนี้ดุ
ถ่ายได้จ้า ไปถ่ายถ่ายกับน้องได้
ไปแกง แม่ชิมได้เลยจ้า
คุณแม่ชิมฟรีนะครับขนมครับ
ขนมชิมฟรีนะครับ
ทุกคนต้องมีคู่ครัวนะครับกะทิอร่อยดีนะครับ อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกนะครับ เอาไปใส่ตำปนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อกับตำปนเอากะทิห้าขวดนะครับ เนี่ยได้ทุกอย่างอีหลีครับกะทิอร่อยดีนะครับ แม่ครับ
แม่มาหยิบได้เลยจ้าไม่ต้องอายค่ะแม่
มาเลยค่ะคุณแม่มาชิมฟรีหยิบได้เลยค่ะ
ได้แต่ว่าอะไรบ้าง
ถึงท้ายลุกไปอย่างนี้ไหม
มาหยิบชิมได้เลยนะคะชิมฟรีค่ะ
หยิบได้เลยจ้า ชิมเก่งเดี๋ยวค่อยถ่ายรูป
มาแม่มาชิมของหวานครับฟรีฟรีมาลองชิมดูนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เดียวไม่น่าพอ ขวดเดียวไม่น่าพอตัวนี้นะคะฉลองครบรอบสี่สิบปีเอ็มร้อยห้าสิบค่ะพี่ค่ะฝาสีเหลืองแบบนี้ขวดละสิบบาทนะ
ฟังนี่ก็เอ็มร้อยห้าสิบด้วยพี่น้องครับพี่น้องครับก็อร่อยดี
กติกาใหม่นะคะต้องชิมก่อน
ฉลองครบรอบสี่สิบปีเลยค่ะ
งาน
เดินเข้ามารับกะทิอร่อยดีแล้วก็มารับเอ็มร้อยห้าสิบเอาผสมกันกินเลยนะครับพี่น้องครับมาเลยครับ
เลยอร่อยมากไปหยิบได้เลย ถามเดี๋ยวถาม พี่โอปอกะทิกล่องเท่าไหร่
กะทิกล่องเจ็ดสิบสองบาทค่ะเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสอง วันนี้เรามีมาไม่เยอะนะคะ
คุณพี่คุณพี่อะไรคุณพี่
ปกติก็ซื้อตามร้านค้าเท่าไหร่
มีของแถมให้ด้วยค่ะ
add แล้ว
ซื้อกะทิจ้าซื้อกะทิขนมอยู่นะ
พี่เห็นขวดเอ็มร้อยห้าสิบ
ใช่น้องหญิงตักขนมอยู่แม่
จะมีห่วงให้ทั้งหมดห้าห่วงนะคะถ้าคุณพี่โยนเข้าสี่ห่วงรับไปเลยเอ็มร้อยห้าสิบฟรีหนึ่งห่วงแต่ถ้าคุณพี่โยนเข้าห้าห่วงคุณพี่เลือกได้เลยอยากได้หมอนไปนอนก่อนหรือว่าอยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้ นี่มีอยู่ขวดเอ็มร้อยอยู่นะขวดไหนก็ได้คุณพี่ คุณพี่มาตรงนี้นะ เอาเอาแก้วถือให้แกหน่อยเออเดี๋ยวคุณถือให้ละคุณพี่ถือให้แน่นอน พี่ไม่ต้องรีบนะ
ครับพี่น้องครับ
คุณพี่ไม่ต้องรีบนะ
ความน่ารัก
เล่นได้เล่นดีเลย
แต่หักแต่หัก
พี่ขวดไม่อยู่ฝั่งโน้นนะคะขวดไม่อยู่ฝั่งโน้นพี่นะ โอเคหนูเป็นกำลังใจ บอกอีกสักนิดนึงพี่ โอ้โห มันชนมันชนพี่มันชน หรือมันไกลเกินไป ฟ้ามาริมนี้เนี่ย ขอบคุณมากค่ะอย่าลืม add ไลน์แล้วส่งรหัสใต้ฝาได้ด้วยฟ้าสวัสดีจ้า ฟ้ามาลองคอมเมนต์ไหม วันนี้พิเศษเลยใครที่เข้ามาแล้วเข้ามาภายในงานแล้วมาดูหมอลำม่วนๆแล้วนะคะจากคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ววันนี้เอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมา add ไลน์แต้มเอ็มได้เลยเพราะว่าวันนี้ใครที่ add ไลน์แล้วหนูจะมีห่วงให้แบบนี้ห้าห่วง
มาเลยครับเด้ออีพออีเมครับขอมามาซิมครับของหวานจากกะทิอร่อยดีนะครับ ผลิตภัณฑ์ของอร่อยดีของเรา ต้องมีติดตัวครับพี่น้องครับสำหรับผู้ที่เป็นสิวเป็นฝ้านะครับใช้ทาหน้าเป็นประจำทุกวันนะครับ
ห่วงให้แบบนี้ห้าห่วง อะไรคะ อันนี้ก็คือ add ไลน์เราเล่นฟรีเลยไม่ต้องเสียตังค์ ใช่ มีต้อง add ไลน์ด้วยเพราะว่าตอนนี้ เอ็มร้อยห้าสิบเขามีแคมเปญด้วย อ๋อโอเคเอาตัวนี้เอาเล่นได้เล่นได้เอา เล่นง่ายๆฝามาตรงนี้เลยแล้วก็โยนเข้าให้มันเข้าขวดเอ็มร้อยใช่ โอ้ยแม่นเอาไปเลย คันแม่นนี่ดีเอาไปเลยค่ะนี่เสือตัวนี้ นี่ อันนี้อันนี้ทดสอบราคาหรือเอาจริง อันนี้เอาจริงเลยใช่ไหมคะโอเคตรงหา
นี่ครับ
โยนได้เลย
ก็คือ
ห่วงแรกเข้าไม่
ดูจากแอดมินยูนะครับก็ใช้กะทิอร่อยดีพอกหน้าทุกวันนะครับนี่
อ้าวห่วงที่สองโยนได้เลยค่ะผม เบาๆก็ได้ป๋าเบาๆก็ได้อ้าวห่วงที่สองยังไม่โดนค่ะยังไม่โดน ป๋าเราเพียง นั่นละป๋านั่นละอีกน้อยเดียวอีกน้อยเดียวพ่อแม่อีกน้อยเดียวค่ะนั่นละค่ะ
น้อย
มาพี่น้องครับมื้อนี้เขากลุ่มยังทันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับบัญชีเดิมว่าใครเดิมทักที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับ มื้อนี้พี่ไรอันรับเชิญนะครับ featuring กับน้องอิงบนเวทีเทแน่นอนครับ เดี๋ยวนี้ครูหมอนอิงไทยให้อยู่ครับเอาโทรศัพท์นี้ในเพิ่นเลยครับ เดี๋ยวรอคิวกันครับโอเค อ่อนซ้อนครับพี่น้องทั้งสาแก้ว ไม่ได้มาครับมื้อนี้ครับ ขอบคุณครับ ไปทางใดก็พี่น้องหุ่มพอดีดีพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ เอาจะได้ไปเช็คซาวด์แล้วครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องท่านนี้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ